สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ออฟมีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นปี 19 นะ ก่อนหน้านี้ออฟอัปเดตถ่ายลงไปเป็นปี 17 นะครับ ปี 17 นะ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เป็นสีส้มมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือออกป้ายแดงนะลูกค้า แต่ว่าเป็นหน่วยงานที่เขา request ใช้เป็นสีส้มนะ ก็จะได้เป็นสีนี้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองว่าจะหารถไว้ใช้งานแล้วก็ไม่ติดเรื่องสีนะ นี่ก็เป็นคันนี้ที่แนะนำนะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ 150 แรงม้านะ มี Carryboy หลังให้ แล้วก็มี rack ด้านบนมาให้พร้อมนะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปต่อยอดทางธุรกิจนะครับ จะไปพาดบันไดพาดท่อนะครับ ตัวนี้นะครับมี rack ด้านบนมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็ 2.4 J Plus นะครับ ปี 19 นะ หน้าหล่อๆนะครับ ส่วนปี 17 ก็ยังเหลืออยู่นะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ครอบโครเมียม ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ ด้านหลังนะครับ หล่อๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ มี พนักเท้าแขนนะครับ ด้านหลังนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดนะครับ ภายในยังกิ๊บๆอยู่เลยนะ นี่มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผ้าหลังคานะครับ สีเทานะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 58,572 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนครับ รถของออฟนะครับ ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ ภายในนะครับ นี่แอร์ manual นะ จุด charging 2 จุดนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มีโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะ ในส่วนของวิทยุนะครับ ยังเป็น manual มือนะครับผม อันนี้กิฟๆเลยนะ ลูกค้าหารถไว้ใช้งานนะครับ กับธุรกิจที่ไม่ติดเรื่องสีนะครับ ออฟแนะนำเลยนะ นี่ครับ สำเนาเล่มปี 19 นะ 2.4 150 แรงม้านะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกัน นะ นะครับในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยฝากระโปรง ทำสีมาหมดแล้วนะครับยกเว้นตัวห้องเครื่องนะอย่างเช่นห้องโดยสารเนี่ยซับในเนี่ย นะครับเขาทำเป็นสีส้มมาหมดแล้วนะครับ เสา A เสา B นะครับทำสีส้มมาหมดแล้วนะครับ อันนี้คานเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับเกจนะครับติด ตรงจุดนะครับรีเวทไม่มียิงออกแน่นอนมาตรฐานมอกเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยนะครับ น็อตนะครับรับคานฝากระโปรงหน้านะครับนี่ ไม่มีร่องรอยแกะไม่มีร่องรอยไขนะครับดำๆแบบนี้เลยสวยๆกิ๊บๆนะครับ นี่ นะ ต่อยอดใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ยางจะเป็นยางปี 22 นะปี 22 ขนาด 21565 นะครับ ขอบ 16 นะครับเป็นล้อกระทะนะครับ นี่ครับ นี่ ครับเลขตัวถังคัสซีชัดเจนนะครับดำๆแบบนี้ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับยางอะไหล่ครบๆนะครับ ลูกค้า แม่ลงแม่แรงอุปกรณ์ถอดน็อตล้อนะครับยางอะไหล่ต้องครบนะครับเหมือนเดิมจากออกจากโรงงานเลยนะ ด้านในนะครับในตัวของ ฝั่งกระบะนะครับมีแคดดี้บอยแล้วก็มีตัวแม็กไลเนอร์ให้นะครับ นะ อันนี้เราต้องเรียนตรงๆว่าเราขายตามสภาพนะครับสำหรับเจ้า REVO 2.4 สีส้มแบบนี้นะราคานะครับ 380,000 บาทนะ 380,000 บาทนะครับลูกค้าได้ REVO แบบนี้เลยนะครับสีส้มด้วย นี่ สวยๆสวยๆนะ มีผู้จับจองไปหลายคันแล้วนะครับสำหรับเจ้าสีส้มนะก็ยังมีปี 17 แล้วก็ 19 นะออฟก็จะถ่ายให้ดูทั้งคู่เลยนะครับ 17 ออฟถ่ายโดยรวมไปแล้วอันนี้ปี 19 นะ ปี 17 เนี่ยราคาอยู่ 279,000 บาทนะปี 17 อยู่ที่ 279,000 บาทนะลูกค้าเลือก ความชอบได้เลยปี 17 นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับปี 17 ยังเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะถ้าเป็นเกียร์ 6 สปีดจะเป็นปี 19 ก็คือคันนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายคันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่สวยๆ นะครับผม ยังไงแล้วลูกค้าสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 229 0535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ซื้อสดของออฟนะครับ ราคา 380,000 บาท ไม่มี VAT แล้วนะครับ 380,000 บาท ไม่มี VAT แล้วนะครับ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์แยก 2,700 บาทนะครับ ซึ่งบริษัทจะต้องทำการโอนเข้ากับลูกค้าโดยตรงนะครับ นี่จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่อาจจะได้ยอดไม่เต็มนะ เนื่องจากรถเป็นสีส้มแล้วก็ลงเล่มนะครับ เป็นสีส้มแล้วนะครับ ทีนี้การจัดไฟแนนซ์เนี่ย อาจจะได้ยอดไม่เต็มนะ ลูกค้าอาจจะต้องมีการวางเงินดาวน์ด้วยนะครับ แต่ถ้ารถแบบนี้ออฟมองว่าลูกค้าซื้อสดจบเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เวทไว้นะครับสำหรับเจ้า REVO 2.4 ปี 19 นะครับ เป็นตัว Double Cab ตัวเตี้ย 2.4 J Plus แบบนี้นะครับ มีทั้งปี 17 นะครับ 17 ราคา 279,000 ปี 19 ราคา 380,000 นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกแบบไหนมาชมรถตัวจริงได้ที่โกดังบางนานะครับ ติดกับไบเทคบางนาก่อนถึงสี่แยกบางนานะครับ ท่านใดมาไม่ถูกนะ add ไลน์ออฟเดี๋ยวออฟส่ง location ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลย ฝากสีส้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ออฟด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ